มีที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมลูกค้างานรวมเสื้อผ้าผู้ชาย
เฮ้ย ค่ะ
ใครที่เป็นมือใหม่แบบโหซื้อทีต้องซื้อหลายกระสอบอยากได้เสื้อด้วยอยากได้กางเกงด้วยกางเกงคอตตอนกางเกงยีนแจ็คเก็ตสูทโอ้ยต้องซื้อหลายงาน เอางานรวมผู้ชาย the best ได้นะรู้สึกจะเป็นร่หัสอะไรวะ
ใช
รหัสอะไรเนี่ยลืม <laughs> M อะไรสักอ้ย่าง
คุ นๆอยู่
เออ M อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วรหัสมันเยอะมากคุณพี่นะคะ
เอ็ม ขอไม้แขวนเด็กหน่อย
เออติดไม้แขวนเด็กให้พี่หน่อยนะคะตัวนี้จะเป็นงานแจ็คเก็ตเด็กลูกค้า
ขออนุญาตซูมเข้าไปนะกระสอบนี้งานเด็ก
อุ้ย มันจะดีนะตัวนี้มันจะดีนะน้องบอกราคาเลยนะ
อ๋อน่าจะแฟชั่นน่าดู
เท่างาน กางเกงเมื่อกี้เลย ราคาเท่างานกางเกงเมื่อกี้เลย
โอ้โหเอาป้ายออกเถอะน้องไม่ไหวแล้ว
สี่ศูนย์เจ็ด
หยิบป้ายออกให้หน่อยน้องพลุน ลมเป่าน้องปลิว
เออแล้วก็ลูกค้าถ้าเปิดถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดกระสอบไปอ่ะแล้วเจอว่าตัวย่อเขาขึ้นแบบเป็น ดับเบิลยู เค ที่ไม่ใช่ ที บี อ่ะลูกค้าไม่ต้องตกใจ
คืออันเดียวกัน
โรงงานเดียวกันนะคะน้องหวัง่ไก่น้องหวังไก่ก็เอ่อตอนแรกมันจะตีมาเป็น
ใช
ที บี แล้วก็สลับเป็นตัว ดับเบิลยู เค แล้วก็สลับกลับมาเป็น
ใช่ค่ะ
ที บี อีกรอบหนึ่ง
ใช่
นะคะบางทีป้ายเขายังเป็นป้ายของแบบตัวเดิมอยู่ อืม
นี่เดี๋ยวรอให้มีหลังบ้านเปลี่ยนปักหมุดให้นะตัวนี้เป็น ที บี ซี ศูนย์เจ็ด นะคะไอ้พลอยนั่งไหมงานเด็ก
มีของแค่ห้าลูกได้เดี๋ยวนั่งก่อน
งานเด็กเยอะอย่ายืนเลย เออมา
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ห้าลูกค่ะโอ๊ยตายละ
มีน้อย
แจ็คเก็ตเด็กไม่มีราคาต่ำกว่า ห้าพัน ยกเว้นงานโปร สี่พันเก้าร้อย
เออ
<laughs> มีตัวนั้นตัวเดียวที่เป็นงานญี่ปุ่นที่จัดโปรให้
นั่นแหละ ค่ะ
นะอะแฟชั่นประมาณไหนขอแวะดูนิดนึงใครจะไปสั่งซื้อไปสั่งได้
มา อุ๊ย
นะคะจะได้เอาไปสั่งเนาะราคาไม่แพงคุณพี่โปร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกพันห้าร้อย บาทเหลือ สามพันสองร้อยห้าสิบ
สามพันสองร้อยห้าสิบบาท
เออ
ถูกมาก
แล้วมันสวยด้วยประเด็นน่ะ
โอ้โห ดูตอนนี้ว้า
ดูดิพี่
วโคตรเก๋อ่ะ
แม่ลูกค้าลาวดูอยู่ไหมบ้านไหนชอบงานเด็กแบบนี้ดูดิ
น่ารักมาก
แอดพิงแล้วผ้าโคตรใหม่เลย
อุ๊ย งานน้องน่ารักมาก
เห็นแล้วรู้สึกทำไมคะอยากซื้ออยากอยากอะไรให้ลูกให้หลานเลย
อยากซื้อ อยากให้ลูกที่บ้านใส่
เอออยากให้เด็กที่บ้านได้ใส่งานสวยๆแล้วคือความความจีนอ่ะพี่มันแฟชั่นเนี่ยอะ
อุ๊ย แรงมากฉันอยากให้พอใจใส่
อะออฟฟิศเกาหลี ไปทำไมอ่ะจะเป็นสาวออฟฟิศในวัย
ผู้จัดการเด็ก <laughs> เอ
เจ็ดขวบ
อน่ารักอ่ะ
<laughs> อยากเป็นสาวออฟฟิศในวัยเจ็ดขวบได้ไหม
น่ารักนะ
นะคะอยากเป็น fashionista ในวัยไม่อะไรอ่ะห้าขวบด้วย <laughs>
ถ้าถ้าวันเนี้ยเงินเดือนออกนี่ลั่นแล้วนะเนี่ย
นี่รอรอเจ้านายโอนตังเงินเดือนให้นะวันลั่นแน่นอนนะคะลั่นแน่นอน
ลั่นแล้วแล้วเนี่ยโอ้โห
แล้วมีของแค่ห้าลูกแอดพิงแจ็คยีนงานปัก
ว้าน่ารักมาก สวยมาก
โอ้ my god แจ็คยีนงานปักเอาซูมเลย
โคตรสวย
ให้ตาย
โคตรสวยลูกค้า
ใครจะ F รีวิว F เลยค่ะแม่
สามพันสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่
จัดโลด
ตกโอ้โห
อุ้ยน่ารักอ่ะ
พี่กระสอบแจ็คเก็ตยีน หนูอะราคาลูกละเจ็ดแปดพันขึ้น กระสอบแจ็คเก็ตแฟชั่นลูกละห้าพันเก้าหกพันเก้าขึ้นนะคะ
ค่ะ
แจ็คเก็ตแฟชั่นที่ไม่ใช่แจ็คเก็ตกันหนาวอะ
โอ้โห งานปักเทๆ
แจ็คเก็ตไป่เที่ยวอะคุณพี่ ในราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ เอาลูกเอาชูชูซูมให้พี่หน่อยเออพี่ก็รออยู่
มันก็ยืนดูว่าเขาจะทำอีกคนก็รออีกคนก็
ไอเราก็รออยู่ เออ ไอเราก็รออยู่
ลูกค้าบอกว่ามีสเวตเตอร์เกาหลีไหมจ๊ะ
ก็เออ ของผู้ใหญ่ใช่ไหมหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลย
เกาหลี หมดแล้วอุ้ยไนกี้ แล้วก็อยากดูแจ็คเก็ตผ้าร่มบ้างค่ะ
อ่ารอเลยรอเลย
รอไว้อุ้ยตัวนี้สวยมากไอ้พลอย
แต่พัดลมบางไม่ได้เอามาเปิดเลย
เป็นงานแจ็คเก็ตของเด็กที่แบบว่าดี
ดูดิ
ดีงานปักเวอร์
พี่ หนูจะซูมให้ดูสภาพใกล้ๆนะ ว่างานเซลล์ไม่ใช่งานหางงานหึงอะไร งานใหม่ๆช่ำๆเกรดเอ
เนี่ยผ้ายังใหม่อยู่เลย
นี่แหละ แต่หนูล้างสต็อกไง เพราะว่าหนูจะเอางานใหม่เข้านะคะ
พื้นที่บพอ
หนูล้างสต็อก เพราะว่าหนูจะเอางานใหม่เข้า
นี่
คุณพี่ โอ้โหแจ็คเก็ตแฟชั่น คุณพี่ไปเช็คราคา เค อาร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้เลย
นี่
นะคะ ไปเช็คราคา เค อาร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้เลยงานออกเหมือนกัน
ค่ะ
งานออกเหมือนกัน แต่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้สามพันสองห้าสิบถูกมากลด
สามพันสองร้อยห้าสิบ คุณพี่เอาดู
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดู
โอ้โห
ดู
ปักฉ่ำๆลูกค้ามันไม่ได้งานแจ็คเก็ตเด็กที่แบบว่าผ้าแบบไก่กางานแบบ
โอ้ my god อาซูม เนี่ยแล้วถ้ามันหมดอะลูกค้าจะเอา
อะไรทั่วไปนะ detail คือดีมาก
จะเอาที่ไหนต่อ แล้วถ้ามันหมดอะเนี่ย
เนี่ยสวยมา
แล้วถ้ามันหมดอะ
ก
ลูกค้าจะเอาที่ไหนต่อ
สวยมาก
ใครจะเหมาห้าลูกไปได้เลย มีแค่นี้นะคะ
แมทคอล
มีแค่ห้าลูกนะ คุณพี่ หมดแล้วหมดเลยนะ โอ้ย
ถ้าลูกค้าที่เล่นงานเด็กประจำมาเห็นเชื่อเลยว่าหมด
หมดค่ะสภาพแบบนี้
ยิ่งลูกค้าลาวเนาะชอบมากเลยนะงานเด็ก
เนี่ย
ว้าว
ดูงานปักหือ ซูมไปเลย
สวยๆเลยลูกค้า
สวยมาก
เนี่ยงานพิมพ์ลายอย่างเงี้ย
ราคา หกพันห้าร้อย ไม่ขายค่ะ
ไม่ขายเลย
ขาย สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เก้าสิบ กิโลนะคะ
ค่ะ
แบบเห็นเด็กๆแบบนี้ก็ตกหูประมาณสัก สามร้อยสี่ร้อยตัวได้นะพี่
นี่นี่น่ารักอ่ะ พี่ขวัญใจจังหวัดไหนจ๊ะ
ซื้อเลย เก้าสิบโล
จังหวัดไหน
ส่งไปไหนคะพี่ ถ้าเป็นอันนี้เก้าสิบโลทั้งหมดเลยนะที่เห็น่
เดี๋ยวมิน ใช
พักอุ้ยข้างหลังเท่มาก
น่ารักมาก น่ารักมากอ่ะหวั่นไหว
ข้างหลังเท่ทุกตัวนี่เนี่ยสวยหมดเลย ภาคกลาง สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่าจัดส่ง ภาคเหนือภาคอีสาน สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทขออภัย แล้วก็ภาคใต้
อุดรอุดร
ภาคใต้ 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 ว่าธนาคารโทรมาทำไมล่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าภาคใต้จะอยู่ที่เออถ้าภาคใต้จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ตกใจ
คุณพี่จ๋าส่งถึงบ้านนะคะ
ค่ะ
ค่าส่งนี้ส่งถึงบ้านนะคะฮึบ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 
รู้สึกตอนนี้อยากเจอบอสในไลฟ์สดจัง
นะ
<laughs> อยากเจอบอสในไลฟ์สดแล้วนะ
พี่มุก โอนโอนเงินเดือนเลย โอนเงินเดือนเลย
<laughs> พูดในไลฟ์
โอนโอนเงินเดือนเลย เดี๋ยวซื้อผ้าเลยเนี่ย เดี๋ยวซื้อผ้าเลย
<laughs>
นะ อุ้ยน่ารักแกดู
ว้าวน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ ย
โอ้ my ก็เอามือป้องปาก น่ารักมาก อุ้ยอุ้ย
นะคะ
ขอดูข้างหลังอีกทีได้ปะ ชอบอ่ะ เนี่ย ซูมเข้ามา
เออ ลองดูสิ
อันนี้คือตระกูลแบบ
แจ็คยีน แจ็คยีน แจ็คเก็ตยีนปังนะ
หมีบ้าว <laughs> หมีคนใต้
เป็นแจ็คเก็ตคนใต้อะแจ็คเก็ต brown
หมี <laughs> หมีอะไรแล้ว หมีใต้หมีหมีบ้าว
มี brown มี brown เนี่ย มีอาเออ
<laughs> พี่อมใจบอกว่าสวยมาก
พี่ แล้วหนูเซลสามพันสองร้อยห้าสิบอ่ะ
เจ้าของมาแล้ว
ปั้นใดหรอ
พี่เบียร์ค่ะ รับกระสอบรีวิวค่ะ
หนูบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ไม่ได้ราคานี้แน่น่อน
มี ใช มีหมีบ้าวด้วย
มีหมีบ้าว มีหมีใต้นะ เอออะไรวะ
อุ้ยสวยอ่ะ เท่าไหร่
เล่นมุกอย่างกัน
ลูกค้าถามอีกเท่าไหร่
เซลล์ค่ะพี่ ตัวนี้หนูเอามาจัดโปรเซลล์นะกระสอบใหม่ก็ได้ราคาโปรเหมือนกัน
ว้าว โคคาโคล่า
สามพันสองร้อยห้าสิบบาท จากปกติลูกละ หกพันห้าร้อย
ใช่ค่ะอุ้ย
นะคะไม่ใช่งานหางานเหิงอะไรหรอกหนูล้างสต็อกไปอย่างนั้นน่ะ
ฉันอยากได้
เอาจะเอาของใหม่เข้า
ใช่ค่ะ
ของก็ยังสวยนะ
อยากได้ของใหม่
สินค้าไม่ได้ผิดอะไรผิดที่หนูไม่มีที่เก็บแล้วตอนนี้
<laughs>
ผ้าสวยๆมาเอาไปเลยพี่ตอนงานโปรนะ sabuyorder โอ้โห สวยแค่ไหนก็โปรให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ อาจจะมีบางลูกถ้าได้ไปแล้วมันเป็นกระสอบแบบแตกมุมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องตกใจเด้อนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ นิดหน่อยนิดหน่อย
เนี่ยอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
เป็นล็อตเก่า
ขอดึงหน่อย มันติด
เออ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
อันนี้อันนี้เป็นคุณแม่ใส่ได้นะ
น่ารัก
<laughs> เป็นคุณแม่ตัวเล็กใส่ได้นะ
ใช่
เออไซส์ใหญ่สวย
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ผู้ใหญ่เป็นงานผู้ใหญ่ไปเลย
อุ้ยน้องเบบี สวยอ่ะ อุ้ยไอตัวน้อย
นี่ โอ้ยน่ารักอะคุณพี่ เช็คราคา เค อาร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้งานเหมือนกัน และถ้าตัวนี้หมดก็คือไม่มีตัวอื่นแล้ว
ค่ะ
ถ้าตัวนี้หมดก็คือไม่มีตัวอื่นแล้ว
อุ้ยเหมือนโรบอกเลย
นะ แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ หกพันห้าร้อย
ตัว
ไม่ขาย่ค่ะ
ใช
ขาย สามพันสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
บาทใครที่ขายงานหลายๆอย่าง ขายงานเด็กนะ เอาไปเลย
วางลูกใหม่กี่ลูกนะพลอย
โคตรสวย ว่าอีกสี่ค่ะ
สี่ลูกใหม่ใครอยากได้
ใครจะเหมาไปเหมาเลย
ไม่ต้องบอกทางนี้ไปบอกในแชทเลย
ไปบอกหลังบ้านเลยตอนนี้ว่ารับหนึ่งกระสอบ
<laughs> ไปเลย ก่อนจะหมด
แคปรูปไปเลยค่ะพี่ หมดแน่นอน
ค่ะ
เอ้า มีซาวซอรี่ด้ว
โอ้โห
ย มีมี่บาวแล้วก็มีเพื่อนบาวด้วยนะคะ
น่ารัก หมีบ้าวแล้วก็มีเป็ดบ้าว
มีบาวแล้วเออ แล้วก็เป็นเพื่อนบาวไปด้วยนะ
<laughs> น่ารักมาก
อะไรอ่ะ นี่ ลูกค้าจะเป็นงานแฟชั่นอันนี้อาจจะไม่เน้นไม่เน้นแบรนด์นะ แต่ทรงสวยกระชากใจค่ะ เออ สวยสวย สวยกระชากวิญญาณทุกตัว งานปักงานแฟชั่นมากเวอร์อ้าวนี่ดูแอดพิงว้ายแต่ละ
อย่า อู้สีชมพูงานปัก
นี่ นี่ อ๋อฮะ
ปักฉ่ำๆปักเวอร์เวอร์จีนเขาชอบทำงานปักเวอร์อยู่นะ
เขาชอบทำงานเวอร์
ใช่
แต่มันเป็นงานที่ทำไมคะ สวย
สวยทำราคาบอกเลย
เออ สวย
โอ้โห
ไม่ไหวเลยนี่
จำนวนประมาณเท่าไหร่นะไอ้พลอย
จำนวนประมาณเท่าไหร่ โอ้โห ถ้าเป็นงานเด็กแบบนี้คุณพี่สี่ห้าร้อยตัวได้นะสี่ห้าร้อยตัวค่ะ เกินด้วย
โอ้โหไอ้พลอยแอบแอบคำนวณแค่สี่ร้อยตัวต้นทุนแค่แปดบาท
มันเป็นผ้าแฟชั่น
แรงไม่ไหว
รวยแล้วอย่าลืมนึกถึงแอดมินนะ
ถามเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้า ต้นทุนแปดบาท
เอาไปขายเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยดูสิ
จากใจคนเป็นแม่นะ
โดนไปเท่าไหร่อ่ะแม่
บางทีอะถ้าเอาไปทำใหม่ๆฉ่ำๆยิ่งเป็นยีนแบบเมื่อกี้นะสองร้อยห้าสิบ
โดนแล้วราคาเท่างานผู้ใหญ่เลย
จากใจคนเป็นแม่
เออ
<laughs> บอกเลย
นะ ฉันเป็นแม่แมวได้ไหม
งาน
เป็นเป็นแม่ฉันฉันเลี้ยงแมว
ใครที่แบบว่าขายงานเด็กอยู่แล้ว หรือใครที่มีลูกอยู่แล้วจะรู้นะว่างานเด็กเป็นอะไรที่แบบ
แพงนะ
แพงกว่าเสื้อผ้าตัวเอง
เออ แล้วหาสวยๆแบบเนี้ยยากด้วย
ใช่ค่ะ
เนื้อออกไหม สวยๆแฟชั่นแบบเนี้ยลูกค้า ตัวเดียวชิ้นเดียว
อุ้ยน่ารักอะงานปัก
มาใส่ไม่ซ้ำเพื่อน ใส่ไม่เดินชนกับเพื่อนแน่นอน นะคะ สวยเอาลูกใหม่ไปเลย ไม่ขออนุญาตไม่ดึงให้นะ เออตำหนิเสียมีปกติ
ใช
หนึ่ง่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีตำหนิแบบว่า
อุ้ยอามิกกี้เมาส์
กระสอบแตกเปื้อนเลอะนิดหน่อย แต่ก็เซลล์ให้ ห้าสิบเปอร์ลูกค้า หากงานเสียหายอะไรออกก็ยังกำไรค่ะ
โอ้โห
นะคะกำไรแบบ เรือ น้องบอกเลย โอ๊ย แอดพิง
อะไรอ่ะ
เนี่ยดูเหมือนเป็นอะไรนะ
โอ้โหเป็นงานแต่งทรงแต่งซีฟ
ข้างหลังเป็นงานยีนผันนี้ เนี่ย มันตัวแม่ปะล่ะ
ไว้น้องเดินแหวกหลัง
เออ มัน feel ตัวแม่มากๆเลยเนี่ย เอาอะไรมาเป็นตัวลูก
ลูกใครเป็นตัวแม่มาจัดค่ะ
สวยมาก
<laughs> ยกกระสอบ
สวยมาก อันนี้งานเด็ก งานเด็ก เก้าสิบ โล รหัส สี่ศูนย์เจ็ด ค่ะคุณพี่สี่ศูนย์เจ็ด
ใช่ค่ะ
นะ ไม่แน่ใจว่ามีส่งยอดหลังบ้านไปบ้างหรือยังนะ
น่ารักมาก
อันนี้เช็คจากสต็อกของเลย
ใช่ใช่
ห้าสอบสุดท้าย ควันนะเนี่ยทรงแจ็คเก็ตวาซิตี้รุนมารุนมา
อู้สวยมาก
รุนมา สวยไหม คุณพี่
สวยมาก
งานปักซูม ซูมไปเลย
มา ให้ดู
ตัวไหนก็สวย แฟชั่นออกเยอะ
ปักช่ำๆ
แฟชั่นออกเยอะ อันนี้ใส่แบบไปโรงเรียนทั่วไปได้เลยคุณพี่กันแดดได้ โอ้ยน้องไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลย ฉันลืมแงดูแบรนด์ให้เลย
ใส่ไปโรงเรียน ไปท่องไปเที่ยวอย่างเงี้ยได้หมดเลยโอ้โห
ได้โอ้โห
อุ้ยอยากได้มากเลยอ่ะ พี่ไมมินบอกว่ารับหนึ่ง
ไปเลยพี่
รับ และพี่ณัฐพศรรับอีกหนึ่งนะคะแอดมินดูอยู่หรือเปล่าให้แอดมินดูให้ลูกค้าหน้าไลฟ์ก่อนไหมหรือว่ายังไง
ครับ ได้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 
ตัวนี้เหลือน้อยแล้วอ่ะ
โอ้พี่อย่าลืมทักแชทนะใครแจ้งรับไปทักแชทไว้เลย
พี่ขวัญใจรับอีกหนึ่งอ้าวเหลือกี่ลูกแล้วเนี่ยมีใครทักแชทไปก่อนหน้านี้ไหม
โอ้ ย อ่ะเดี๋ยวให้เท่านี้ก่อนได้ไหม
เดี๋ยว ให้แอดมินเช็คให้หน่อยนะ
เออว่างอยู่เท่าใด
เอาแค่นี้ก่อนปิดแค่นี้ก่อน
โอ้ยมีติดกางเกงไปด้วยเท่มากเวอร์ไปเซ็ตไปเซ็ตกับเสื้อได้เลย
ยืมโทรศัพท์ถ่ายหน่อย เดี๋ยวขออนุญาต หนึ่งสอง
เอาเป็นว่างานสวยมาก
สามสี่ หน้าไลน์นี่รับอีกสี่แล้วเนี่ยแอดพอย
หมดแล้วดิ
หมดแล้วสี่แต่ว่าหลังบ้านเราไม่รู้เขาส่งยอดไปบ้างหรือเปล่าลูกค้าเดี๋ยวรอแอดมินเช็คก่อนนะ
หมดแล้วสิ เออพี่พี่ที่ซี เอฟพี่ที่ ซี เอฟ มาก็อาจจะเดี๋ยวรอเช็คกับหลังบ้านอีกทีหนึ่งนะแต่ทัก inbox ไปเลยอุ้ยบัตเตอร์ท่านน่ะเอาอันนี้งานแฟชั่นอันนี้งานแฟชั่น สวยมาก ตัวแม่เวอร์เสื้อ crop
จ้า
อ่ะเดี๋ยวแจ้งโซเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังบ้านไปรอเช็คคิวอีกทีหนึ่งนะพี่นะ
โอเค ใช่ค่ะแอดมินหลังบ้านบอกว่าให้ทักแชทได้เลยค่ะลูกค้าขา
เออ ทักแชทไปเลยทักแชทไปเลยคุณพี่รีบทัก inbox ไปตอนนี้เลยแอดพิง what is this โอ้ my god อ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ยน่ารักมา
อ๋อน่ารักอ่ะ
ก เมย์ยเนาะ
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวขออนุญาตน้องขออนุญาตโกยนิดนึงนะพี่นะ
แอดพลอยไม่ปลอดภัยยกขึ้นยกขึ้น
ขอผ่ายอีกแล้วโอเคโอเคโอเค
<laughs> มีมีด้านหลังมีรถผ่าน
<laughs>
รถรถชะลอ รถขับแบบชะลอ
ชะลอแวะดูเหรอหรือว่าอะไรขออภัยนะคะ
โอ้ยฟิวตาตอนยอน
แกก็จอดดูเลยไปเออนะมันปิดบังกันไม่ได้โอ้ยน่ารัก
อุ้ย
เนี่ยเสียงได้ได้เสียงไอเสียงไอเค้กนะ
แน่ อุ้ยหนูอยาก
เสียงไอเสียงแอดมินอยู่ข้างหลังก็เฮ้ยน่ารั
พี่เบียร์หนูขอ
ก
เอฟ สักตัวสองตัวได้ไหมเดือนหน้าวันเกิดลูกหนู
อันนี้จากใจแอดพิงเองนะมันไม่ได้โกหกนะ
ไม่ความ เดือน
สายตามันอยากได้ให้ลูกมันจริงๆพี่
เดือนหน้าวันเกิดลูกหนูจะพาลูกไปเดินตากแดด
แล้วแล้วคืออะไร เอฟ ไม่ทันลูกค้าประเด็นอะเงินเดือนยังไม่เข้า
เงินเดือนยังไม่เข้าเอฟเป็นกระสอบไม่ได้
ถ้าจังหวะเนี้ยเงินเดือนเข้านะเยพิง เอฟ หน้าไลฟ์ไปแล้วพี่จริงๆนะคะเงินเดือนยังไม่เข้ายังไม่กล้า
แน่นอน
เอฟ
โอ้ลูกค้า เอฟ รัวมากตอนนี้หนูปิดรับอยู่นะคะปิดรับอยู่นะ
เออ
ปิดรับแล้วนะพี่เพราะว่าตอนเนี้ย
อู้สวยมาก
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อเมื่อกี้ที่เห็นในหน้าไลฟ์อะมีที่เห็นนะคะคนแรกกระสอบใหม่พี่ไมมิ้น
โอ้
คนที่สองเป็นพี่ณัฐพศรนะคะแล้วคนที่สามเป็นพี่ขวัญใจค่ะคนที่สี่เป็นพี่สิรินภานะคะได้ตามนี้ก่อนนะตามนี้ก่อนนะคะที่มาที่หลังรอหลุดจองนะจ๊ะ
ยแต่ละ ยายายา นะ พี่สาวโอ้
หนูให้ทางหน้าไลฟ์ก่อนนะคะทางหน้าไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าลูกค้า
ย
เอฟ มาเยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยหน้าไลฟ์ละกันนะสี่ท่านที่หนูแจ้งชื่อไปนะคะใครที่ไม่ได้แจ้งชื่ออาจจะต้องรอของหลุดจองอีกทีนะคะรออัปเดต
น่ารักอ่ะ ครับ
ลูกค้ายัง เอฟ ไม่หยุดเลยพลอย
สวยมากดูดิ
อุ้ย
สุดเท่กระเป๋าหลังเลย
จิมสัน
แย่
น่ารักมาก
การ์ตูน
น่ารักมาก
แย่ แล้วภาพใหม่โคตรๆเลยอ่ะเอายางขออนุญาตถ้างั้นเดี๋ยวขอขออนุญาตไปงานต่อไปก่อนเลยนะ
เข้าใจลูกค้าแหละเข้าใจลูกค้าแล้วว่าเนี่ยแล้วเอามาเซลล์อย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่มีของ
พอมันมีไหมเออพอพี่ F ได้แค่ลูกเดียวแล้วมันขายดีพี่จะเอาที่ไหนต่อล่ะทีนี้นะคะเอาไม่เป็นไรลูกค้านะคะเดี๋ยวมา F งานอื่นไปแล้วกัน
แล้วพลอยลูกค้ายังไม่หยุด F อะเชื่อไหมตอนเนี้ย
หมดแล้วคุณพี่ตอนนี้หมดแล
หมดแล้วลูกค้าหาใครที่เพิ่ง
้ ว
F มาถ้าไม่ได้ตามชื่อที่หนูขานชื่อนะไม่ได้แล้วนะหมดแล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
รอหลุดจองอย่างเดียวเลยพี่
พี่สาวที่ F ได้ถ้าไม่ทักไปก็หมดเหมือนกันนะ
อดเหมือนกันนะ
พี่สาวที่ F ได้หน้าไลฟ์ถ้าไม่ได้ทักแชทไปก็เดี๋ยวหมดเหมือนกันนะพี่นะทักไปด้วยนะ
สามพันสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ตอนนี้หมดแล้วน่ะ
ใช เซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนูล้างสต็อกงานสวยด้วย
เฮ้ย พิงค์เหรอ ไอ้พิงค์แพนเตอร์
พิมแพนเตอร์เดี๋ยวเราไปต่องานไหมพรมกันอีกหนึ่งงาน
น่ารัก มาเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเคลียร์งานตรงนี้ช่วยเคลียร์หน่อย ทยอยทยอยโกยเลย
นี่ น่ารักอ่ะเออโกยไปได้เลยโกยไปได้เลยพี่แอบแอบโชว์ให้ลูกค้านิดนึงเดี๋ยวอันนี้ก็คือให้พี่ที่ได้รับรีวิวนะคะ
โอ้ย หน้ามันเหมือนไอ้ หมาป่าในเรื่องซูโทเปีย ใช่ค่ะ
นะทักหาเลยพี่เบียร์พี่เบียร์
งานฉ่ำว้าวมาก
ทักแชทหาน้องแอดมินแล้วเดี๋ยวรอแอดมินสรุปยอดให้ นะคะรอน้องแอดมินสรุปยอดให้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
จริงงานน่ารักค่ะงานเด็กของจีนอ่ะพี่เมื่อเช้ามีลูกค้ามาเปิดงานรวมบางด้วยนะก็น่ารักถูกใจ
น้องชื่ออะไรนะอะไรนะอะไรวะ
เออ
อะไรสเตสเตล่าอะไรวะ
ตัว เออสเตล่า
เออสเตล่าน่ารักอ่ะ
สเตล่า
น่ารักมาก
น่ารักมากจริงน่ารักจริง นะคะอ่ะยกไปใส่ ใส่ถุงให้พี่หน่อยเฟิร์สเออเอาไป
เนี่ยที่มองนะชอบทุกตัว
นี่เป็นวาซิตี้งานปักอย่างนี้ทุกตัวเลย
น่ารักมาก
วาซิตี้งานปักแบบนี้เลยค่ะ
I love ทุกตัว
หมดแล้วตอนนี้ราคาโปรมาไวมากนาทีทองจริงๆอ่ะลูนนะคะเดี๋ยวใครจะตามไป F อะไรก็ทักแชทกันหลังบ้านเลยมา L สามสิบเก้าอีกหนึ่งลูกครับ
มาอีกหนึ่งโลก